เอาเนี่ย อันนี้เขาก็ถมใหม่ๆ
ถมเสือ
คุณแม่ยังล่ะ ซื้อยังนี่
เอา เพิ่นถมไว้เสือ ไป
เขาก็ถมใหม่ๆ พี่น้อง
แม่นครับผม พี่น้องครับผม
ถมมื้อเช้านี่ คันบ่มื้อวาน เห็นว่าเขียวๆ อยู่หญ้า แสดงว่าเขาก็ตาย เขาก็ตาย เราเป็นลักสกรที่น่ากลัวมากๆ พี่น้อง พูดลักสกร บ่าวมีพามาชมผีป่าช้าเด้อครับเด้อ โกมิตรพามาชมผีป่าช้า โกมิตรย้านบ่
ก็ธรรมดาครับผม
หืม
สัจธรรมของโลก
ไปย่างออกไปทางพี้เบิ่งดู บัดเทื่อมีหยังดีๆ บัดเทื่อพ้อเห็ดปวก คันมีเห็ดปวกเกิดอยู่โพ้นจะ อุ้ย หลักนี่ประมาณ 100 ปีได้พี่น้องนี่ หลักนี่ เอาไป
กุ๊กกิ๊กบ่ครับ
เอา อย่างมีแต่ผีป่าช้าทั้งนั้นพี่น้อง เฮาเข้ามาตามคำขอของเอฟซีนะครับเด้อ นี่ หลักทั้งนั้น โอ้ คือหลักใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่อีหยังเนี่ย คุณพ่อคำไหล คุณพ่อคำไหล โอ้ 88 ปี อันนี้ผู้ใดล่ะ พ่อใหญ่ใบ พ่อใหญ่ใบเวรุ
พ่อตาฟังนี่ พ่อใบเวรุณรักษ์ เวรุณรักษ์ ชะตา
ไปเบิ่งผู้นั้นก็หลักสกรเบิดพี่น้องนั่น โอ้ย ฟ้าฮ้องมาแล้ว ไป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  ฟ้าวย่างพาพี่พาน้องไป แล้วก็ให้มันจบจากในนี้ ข้อยสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่ะ เซ่แล้วพี่น้อง คันเซ่แล้ว คันบ่เซ่บ่กล้ามาแม่นบ่ เอา ขาเจ้าคือเป็นจังซี่
จบ พ่อไปหาที่แม่ทั้งวันพ่อ จำได้ตัวหนังสือจำได้หมดนะ
อยู่ซื่อๆ ขาลอยเรา อยู่ซื่อเป็นเป็นรอยเราก็
คนกินเหล้าเนาะ กินเหล้า
ตาย้าน
แล้วกูมู 5 ธันวา
เอาพี่น้อง
ครับ พี่น้องว่าหยังครับผม
เอาโดยเฉพาะบ่าวกายเด้อ โดยเฉพาะบ่าวกายพี่ บ่าวกายว่าอีหยังเกิดขึ้นกับโกมิตร บ่าวกายว่าอีหยังเกิดขึ้นกับบ่าวมิตร บ่าวมีสิออกจากสถานที่นี้ บ่าวมีสิฟ้าวไปลง แล้วก็ให้บ่าวกายวิเคราะห์ให้เบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง เพราะว่าบ่าวกายเพิ่นฮู้เรื่องหมู่นี้ อยู่ซื่อย่างบ่ได้ แล้วก็ล้มลงเลย
ฟ้าฮ้องวัน ตายวัน
เอา
ย่านนี่ฟ้าผ่าจากดิน
เอา คือ เอา เดี๋ยว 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 เจ้าฮู้จักพ่อใบอยู่บ่นี่ เจ้าฮู้จักเพิ่นอยู่บ่หลักนี่ พอเจ้ามาหลักนี่ เจ้าอ่อนแอแล้วเจ้าล้มลงเลยนั่นแหม เฮ้ย
บ่จักพ่อใบ บ่จัก จักแต่ว่า คุณพ่อใบ เวรุณรักษ์ เวรุณรักษ์ชะตา 2 มีนา แต่ 2 24 64 ไปถามอยู่บ่ บ่จักพ่อใบ บ่จักสิ คนบ่รุ่นเดียวกัน คนละรุ่น ไปถามอยู่
ลุกได้บ่นี่ ลุกได้บ่นี่
ได้อยู่
เอาอยู่ซื่อคือดิ้นล้มลงไปเลย
2408 44
เอาเจ้าคือซักลงว่างหัน พุ่นหลักหลายๆ บ่ต้องไป กลับ กลับเลย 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 แนวนี้กลับเลย ที่แรกว่าสิพาทัวร์ ฟ้าฮ้องพี่น้อง พายุก็มา แล้วก็พี่น้องเบิ่งเอา เอาตามใจพี่น้องเลยเด้อ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องไหว้ครับ
คือเป็นแนวนี้วะ